สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตำเมี่ยงข่า
ตำเมี่ยงข่ามื้อนี้
ใกล้สิเบิดเลยล่ะ ข้อยหิวข้าวหลาย ข้อยอดบ่ไหว ก็เลยได้มา
จ้ำจักคำคือสิแซ่บ
ได้มากินรอบอันใกล้สิเบิด
แซ่บเลย
ของแซ่บ ขึ้นอยู่กับผู้มัก
ยอดบักยมเข้ากันดี
แซ่บเลยพี่น้องค่ะ กับกล้วย เข้ากันจะนะ
จ้ำเอานะ อย่าคุย มันสิบ่อิ่มดิ
แต่ย้อนว่าจ้ำนี่นะ มันแซ่บนอนๆ มีเทื่อหนึ่งเด้ กล้วย หอมแล้ว เข้ากันมันจะนะ
จ้ำเอาอี อันนี้ก็ยังไม่คุยเอา คุยเอาแต่
มันก็จ้ำมัน
เบิดนี่จากข่อยก็จะอิ่มอยู่
มันบ่ดอก กินมาเลย ใช่ไหม Yes. กับกล้วยแล้ว
ยอมกินแหน่ จ้ำเอาวี
มันบ่ดอกเว้ย
อันไหนก็มีแต่คุยแต่คุยอย่างเดียว
เครื่องท้องเลยอ่ะ ยอมเลยนะ
ก็คุยอีหยังกะดอกเนี่ย
ก็อยากเนาะ
เอาฮู้อยู่หรอกว่าอยากกันนะ ยอมกินแหน่มันหนึ่งน้อยๆ หนึ่ง เอา อยู่โหดคักโหดแน่แต่ใบบักยมแม่มันก็เบิดนี่จากข่อยตัว
เหมือนกูมันหลัง
นี่แม่กินทีละใบจังซี่แม่
มันแซ่บเนาะ
เอาวิ
เอามาใส่นี่
ยามใดก็ยามนั่น ยามใดก็ยามนั่น คำว่ากินป่นคือกัน คุยนี่จากกู คุยเบิดนี่จากกู
เร็วๆๆๆ
บ่เคยได้กินดอยจักเทื่อ บ่เคยได้กินนั้นจักเทื่อ คำว่ากินป่นกินนั่นก็คือกัน มีแต่คุยกับคุย กูบอกว่าจ้ำเอา จ้ำเอา มีหน่อย คุยว่าซั่น ย้านแต่ของบ่อิ่ม
เอาเบิดเลยติ
เกิดเป็นผัวกูนี่มีแต่ถืกเอาเปรียบ เอาเปรียบ มื้อใดก็มื้อนั้นเอาโลด
มื้อ เจ้าเอาเบิดเลยน่ะ
เอาเบิดนี่ล่ะ อื้อหือ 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 อื้อหือ
เอ้า
อื้อหือ อื้อหือ
เอ้า